ข่าวที่ต้องติดตามกันนอกจากเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมในแต่ละจังหวัดที่ยังมีผลกระทบหนักๆกันอยู่เนี่ยนะคะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เป็นถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะคะ ใครได้เข้าไปเห็นภาพหรือว่าใครได้ติดตามข่าวมาแล้วจะเห็นว่ามันเป็นหลุมที่ทรุดลงไปเนี่ยลึกมาก
ครับ
กว้างมาก แล้วก็ดูน่าอันตรายมากๆนะคะ
อืม คือคร่อมถนนทั้งสองฝั่งเลย
ใช
ตั้ง่แต่โรงบาลอยู่ฝั่งหนึ่ง แล้วก็สน.
ค่ะ
สามเสนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เป็นหลุมตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะคือถ้าเราเห็นภาพตั้งแต่เช้าเนี่ยต้องบอกว่าคือเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรณตอนเช้าเนี่ยคือไวมาก
ครับ อืม อืม
มีมีมีความไวในการทำงานมากคือเห็นสัญญาณแล้วว่ามันจะมีอันตรายเกิดขึ้น
ครับ ครับ
คือกั้นรถแล้วก็มีการจัดการจราจรเพื่อให้รถที่กำลังจะผ่านจุดที่มันกำลังจะทรุดลงไปเนี่ย
อืม ใช่ครับ
สามารถที่จะถอยและออกไปจากถนนบริเวณนั้นได้ทัน
อืม
ไม่อย่างนั้นรถไม่รู้กี่สิบน่าจะเป็นสิบคันได้ใช่ไหมคะถ้าวิ่งไปเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ใช่ครับ อืม จะเกิดอะไรขึ้น คือภาพมันน่ากลัวมาก แต่ปรากฏว่าไม่มีความสูญเสียในส่วนของชีวิต แล้วก็บาดเจ็บเกิดขึ้น เป็นความสูญเสียของทรัพย์สินล้วน
ค่ะ
ๆ นะครับ
ใช่คือวันนี้เนี่ยตอนที่นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลลงไปตรวจสอบในพื้นที่นายกรัฐมนตรีก็ใช้คำแบบนี้เลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
เราดูแลไว้ได้เหลือแต่ว่าเป็นความเสียหายของทรัพย์สินนะคะรถราที่มีการตกลงไปรวมไปถึงตอนนี้ที่จะต้องดูก็คือสน.
อืม ใช่ครับ สามเสน
สามเสนที่อยู่บริเวณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นข่าวค่ำวันนี้เราเริ่มกันที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเหตุถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่เราคุยกันไปลักษณะเนี่ยยุบลงไปเป็นหลุมลึกมากๆเอาเป็นว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันลึกขนาดไหน
ครับ ครับ
และมันกว้างขนาดไหนต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะทีนี้ก่อนที่จะมีอาการทรุดตัวลงไปเป็นหลุมใหญ่ๆอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยมีสัญญาณออกมาแล้วนะคะคือก่อนที่จะมีการทรุดลงไปเนี่ยถนนบริเวณดังกล่าวมีลักษณะเหมือนเริ่มจะทรุดลงไปเป็นแอ่งตื้นๆก่อนนะคะตอนแรกก็ยังไม่ได้มีน้ำอะไรไหลเข้ามาท่วมสักพักเริ่มมีน้ำประปาซึมแล้วก็ไหลออกมาท่วมบนพื้นผิวการจราจรนะคะในช่วงแรกเนี่ยบริเวณนั้นรถก็ยังสัญจรผ่านไปได้ตามปกตินะคะจนท้ายที่สุดก็มีอาการทรุดตัวลงไปนะคะขณะที่โรงพยาบาลวชิรวชิรพยาบาลตอนนี้แจ้งปิดให้บริการผู้ป่วยนอกเบื้องต้นสองวันก่อนค่ะย้อนไปดูภาพตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดเหตุนี่ค่ะอันนี้เป็นภาพถนนสามเสนบริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะคะเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเวลาประมาณสักห้านาฬิกากว่าๆตีห้ากว่าๆนะคะจะเห็นว่าตัวผิวถนนเนี่ยเริ่มจะทรุดตัวแล้วเนี่ยค่ะแล้วมันก็เริ่มเป็นแอ่งๆแล้วนะคะสักพักเนี่ยก็จะมีน้ำประปาไหลออกมาซึมออกมาซึมไหลออกมาจนไปท่วมขังพื้นผิวจราจรค่ะคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ยเขาบอกว่าตอนเวลานั้นอย่างภาพที่เห็นก็ยังมีรถสัญจรอยู่ตอนแรกเนี่ยเขายังบรรยายภาพว่ามันเหมือนเป็นการเป็นดินทรุดลงไปแล้วตอนนี้กำลังติดต่อติดตามช่างให้เข้าไปตรวจสอบนะคะนี่เป็นบรรยากาศช่วงประมาณตีห้ากว่าๆย้อนไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันก่อนอีกนิดนึงค่ะ
อืม ครับ
ปูนทรุดนะครับ บริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิระนะครับ อยู่ติดตามช่างนะครับ ตอนแรกน้ำไม่ท่วมครับ ตอนนี้น้ำท่วมครับ ขับขี่ระมัดระวังด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะคะก็เหมือนกับดำเนินไปได้เรื่อยๆนะคะจนประมาณสัก เจ็ดนาฬิกาขออนุญาตเป็นตัวเลขเวลากลมๆนะคะประมาณสัก เจ็ดนาฬิกาเนี่ยถนนบริเวณดังกล่าวก็ทรุดตัวลงไปกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่นะคะตามภาพที่เราได้เห็นกัน คือก่อนที่มันจะยุบลงไปลึกขนาดนี้เนี่ยตอนนั้นตำรวจจากสน.สามเสนก็สังเกตเห็นความผิดปกติไปแล้วนะคะก็มีการเข้าไปปิดช่องทางการจราจรแล้วก็มีการจัดรถที่สัญจรอยู่บริเวณนั้นให้ถอยให้กลับรถให้ออกไปออกไปนะคะจนทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ อ่าเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคือไวมากนะคะพอเริ่มเห็นสัญญาณผิดปกติกั้นถนนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคุณผู้ชมเห็นว่าถนนตรงนั้นเนี่ยมีรถจอดอยู่รถคันข้างหน้าที่อยู่คันนึงเนี่ยเว้นไว้ก่อนแต่ให้ดูภาพไว้ก่อนที่ปริมๆเนี่ยเอาเว้นไว้ก่อนแต่ข้างหลังเห็นไหมคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกั้นถนนไว้เรียบร้อย
ครับ อืม ที่ปริ่ม ครับ อืม
แล้วก็มีการเหมือนอำนวยความสะดวกมีการรีบโบกโบกรถที่อยู่ตรงนั้นถอยถอยแล้วก็จัดนะคะหลายคันก็สามารถทุกคันที่อยู่ตรงนั้นถอยออกไปได้
ครับ ตั้งแต่ตรง ท ทางม้าลายเป็นต้นไปตรงนั้นนะครับ
สีแดงอ่าเนี่ยนะคะก็สามารถออกไปได้ทุกคนปลอดภัยแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้านะคะประมาณสักเจ็ดกว่าๆ
ครับ
เจ็ดนาฬิกากว่าๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากภาพจะเห็นว่าที่เกิดเหตุเนี่ยถนนทรุดตัวขนาดใหญ่ตั้งแต่ด้านหน้าอาคารโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเรื่อยไปจนถึงสน.สามเสนสน.สามเสนก็คือด้านขวามือที่คุณผู้ชมเห็นมีไฟแลบแป๊บๆเนี่ยค่ะอันเนี้ยนะคะ
เนี่ยครับ อา
นอกจากนี้นะคะก็มีการทรุดตัวขยายวงกว้างไปนะคะทำให้มีรถที่จอดอยู่ข้างๆสน.เนี่ยตกลงไปในหลุมด้วยหนึ่งคันนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็เริ่มทรุดมากขึ้นมากขึ้นนะคะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นพื้นที่โดยรอบพร้อมกับปิดการจราจรบริเวณแยกวชิระแยกวชิระแยกสังฮีนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแก้ไขสถานการณ์ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตความเสียหายเนี่ยยังจำกัดอยู่ที่ทรัพย์สิน โดยเฉพาะบริเวณอาคารสถานีตำรวจนครบาลสามเสนซึ่งเป็นอาคารสูงประมาณ ห้าหก ชั้นเนี่ยนะคะคืออาคารนี้เนี่ยมีเข็มเข็มที่เจาะลึกลงไปเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด เมตร และพบว่าเข็มบางส่วนเนี่ยมันขาดไป สองถึงสาม ต้นจากแรงดันของดินนะคะเพราะฉะนั้นอาคารสน.สามเสนเป็นอีกหนึ่งอาคารที่ตอนนี้กำลังถูกจับตาเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะก็ได้ลงพื้นที่ครับแล้วก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหาเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงขณะเดียวกันทางรฟม.ก็เร่งอุดอุโมงค์แล้วก็หยุดการสไลด์ของดินพร้อมประสานกรมโยธาและก็สภาวิศวกรมาประเมินโครงสร้างอาคารโดยรอบในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรจากจากจุดเกิดเหตุโดยเฉพาะอย่างที่บอกไปอาคารสถานีตำรวจสามเสนนี่แหละแล้วก็ตึกแถวที่อยู่ใกล้เคียงที่ยังคงอยู่ในเขตอันตรายครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นความเสียหายส่วนใหญ่เกิดขึ้น บนทรัพย์สิน ซึ่งทาง หน่วยงานหลักก็คือรฟมเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่รวบรวมความเสียหายต่างๆ แล้วก็ไปดูใน เขาเรียกอะไรไล่ไล่ ไล่ทอดไปนะครับว่า ใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบบ้าง ณ ขณะนี้ มันเป็น เวลาเบื้องต้นอยู่ เพราะเราต้องไปดูว่าเกิดจากอะไร เกิดจาก การก่อสร้างไหม เกิดจาก ธรรมชาติ นะ หรือเกิดจากการออกแบบอะไรต่างๆ แล้วก็ใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีทีมงานต่างๆเข้ามา คงต้องกลับไปใช้ในรูปแบบเหมือนสมัยตอนที่ตึกสตงถล่ม นะครับ ก็ก็คงต้องระดมกำลังกัน
ด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครยืนยันครับว่าอาคารโรงพยาบาลวชิรพยาบาลซึ่งเป็นอาคารสูงมีกำแพงกันดินอยู่ในชั้นใต้ดินไม่ได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับผู้ป่วยยังคงอยู่ในพื้นที่ได้อย่างปลอดภัยแต่อย่างไรก็ตามได้สั่งปิดให้บริการผู้ป่วยนอกชั่วคราวเพื่อที่ว่าจะได้ลดการเดินทางเข้าพื้นที่แล้วก็ควบคุมพื้นที่ในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรจากจุดเกิดเหตุโดยเฉพาะบริเวณถนนฝั่งตรงข้ามที่มีสถานีตำรวจสน.สามเสนเดียแล้วก็มีตึกแถวด้วยนะครับแต่สิ่งที่ผู้ว่ากังวลเนี่ยคือฝน ตามพยากรณ์แล้วฝนอาจจะตกในวันอาทิตย์และวันจันทร์นะครับซึ่งก็จะทำให้อาจจะมีดินสไลด์เพิ่มสำนักการระบายน้ำจึงดำเนินการพยุงโครงสร้างอุโมงค์เป็นการเบื้องต้นครับ
รฟมคงต้องเร่งอุดตัวอุโมงค์เพื่อให้หยุดการสไลด์สามารถถมดินทำถนนกลับมาได้ แล้วก็ทางกรมโยธากทมต้องประเมินอาคารโดยรอบนะซึ่งก็ดำเนินการประเมินอยู่โรงพยาบาลไม่มีข้อกังวลเพราะว่าเป็นตึกสูงแล้วก็มีตัวกำแพงกันดินอยู่แต่หยุดให้การบริการผู้ป่วยนอกก่อนเพื่อลดการเดินทางของประชาชนมาในพื้นที่ตั้งแต่วันนี้หยุดก่อนแต่ผู้ป่วยในก็ยังอยู่ได้นะครับตัวที่กังวลก็คือเป็นถนนฝั่งตรงข้ามที่เป็นสน.กับเป็นตึกแถวก็ยังเป็นเขตอันตรายอยู่ก็ต้องมีการควบคุมเพื่อไม่ให้ประชาชนเข้ามาก็รัศมีประมาณหนึ่งร้อยเมตรจากจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็ที่ต้องเฝ้าระวังต่ออย่างคือเรื่องฝนเพราะถ้าเกิดมีฝนเข้ามาเนี่ยมันจะชะดินและอาจจะมีการสไลด์เพิ่มมากขึ้น
ด้านนายกาจผจญอุดมธรรมภักดีผู้ว่าการการรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ก็เปิดเผยครับว่าจุดเกิดเหตุอยู่ในโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนวงแหวนกาญจนาภิเษกสัญญาที่หนึ่งบริเวณนี้จะเป็นสถานีวชิรพยาบาลครับซึ่งเป็นช่วงรอยต่อระหว่างสถานีกับอุโมงค์ทางวิ่งที่มุ่งหน้าไปทางอาคารรัฐสภา สำหรับอุโมงค์ตรงจุดตรงนี้เนี่ยเป็นแบบสองชั้นซ้อนกันโดยอุโมงค์ชั้นบนจะอยู่ลึกประมาณสิบห้าเมตรและอุโมงค์ชั้นล่างจะลึกกว่าอยู่ที่ยี่สิบเมตรครับเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากการเคลื่อนตัวของดินและน้ำใต้ดินในอุโมงค์ชั้นล่างทำให้รอยต่อระหว่างอุโมงค์กับผนังสถานีเกิดการเคลื่อนตัวส่งผลให้ดินทรุดตัวแล้วก็ไหลลงไปบางส่วน สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือท่อประปาหลักขนาด ยี่สิบ นิ้วที่อยู่ด้านบนเนี่ยแตกหักลงไปด้วยน้ำและดินก็เลยไหลเข้าสู่พื้นที่ก่อสร้างสถานีบางส่วน ขณะนี้วิศวกรของโครงการร่วมกับผู้เชี่ยวชาญกำลังเร่งควบคุมการเคลื่อนตัวของดินเพื่อหยุดการทรุดและซ่อมแซมพื้นที่โดยเร็วที่สุดพร้อมยืนยันว่ารฟม.จะรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ
สาเหตุที่เกิดเนี่ยนี่ทางรฟมเองร่วมกับทาง ภาควิชาการนะครับขอเวลาตรวจสอบในเรื่องของสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ตามข้อเท็จจริงที่ทุกท่านจะพอทราบนะครับ มีการเคลื่อนตัวนะครับน่าจะเป็นของคาดว่าเกิดจากน้ำใต้ดินนะครับกับดินที่มีการเคลื่อนตัวในชั้นอุโมงค์ชั้นล่างนะครับทำให้ตัวรอยต่อระหว่างตัวอุโมงค์นะครับกับผนังสถานีนะครับมีการเคลื่อนตัวนะครับ ดินจึงมีการทรุดตัวลงไปนะครับแล้วก็มีดินบางส่วนพร้อมกับน้ำ ที่การทรุดตัวเนี่ยทำให้ท่อประปาเมนนะครับเมตรยี่สิบข้างบนเนี่ยหักลงไปด้วยเกิดทำให้น้ำกับดินเนี่ย ไหลเข้าไปในส่วนของตัวสถานีบางส่วนนะครับ ซึ่งตอนนี้ตามที่ท่านท่านนายกนะครับและท่านท่านผู้ว่าชัชชาติได้อธิบายไว้สักครู่ทางรฟมเองกำลังเร่งนะครับหยุดการเคลื่อนตัวของดินทั้งหมดนะครับแล้วก็จะรีบคืนสภาพนะครับให้โดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นก็รฟมต้อง น้อมรับนะครับในการดูแลทั้งหมดครับ
ด้านนายธเนศวีระสิริที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยและอดีตนายกสภาวิศวกรเปิดเผยว่าจากการมาตรวจสอบเบื้องต้นด้วยสายตาเนี่ยพบว่าภายในท่อมีน้ำไหลอยู่นะคะส่งผลให้ดินบริเวณดังกล่าวอ่อนตัวและมีโอกาสไหลลงสู่พื้นที่ต่ำตามแรงน้ำปัจจุบันเจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการกั้นน้ำไม่ให้ไหลต่อเนื่องเพราะฉะนั้นหากสามารถหยุดน้ำได้ในวันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจด้านเสถียรภาพของดินและวางมาตรการป้องกันในระยะถัดไปได้ส่วนพื้นที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะใต้สถานีตำรวจนครบาลสามเสนพบว่าเสาเข็มบางส่วนขาดทำให้อาคารเนี่ยค้างอยู่ในลักษณะที่เสี่ยงต่อความเสียหายซึ่งต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามีรอยร้าวและต้องกั้นพื้นที่เพื่อป้องกันอันตรายนะคะแล้วก็ย้ำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือต้องไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปใกล้จุดเสี่ยงแล้วก็ต้องตรวจสอบผนังกันดินและโครงสร้างโดยรอบว่ามีการแตกร้าวใดๆเพิ่มเติมหรือไม่ นอกจากนี้นะคะยังเสนอให้มีการใช้กระสอบทรายไปกั้นปากท่อ พร้อมกับสูบน้ำออกเพื่อเร่งคลี่คลายสถานการณ์ค่ะ ก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจมีการปิดการจราจรในถนนสามเสนตั้งแต่แยกสีย่านมุ่งหน้าแยกสังฮีและถนนขาวนะคะ เส้นทางเลี่ยงนะคะก็จะปรากฏตามหน้าจอนี้นะคะ หรือว่าสามารถตรวจสอบเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างทางเพจของกรุงเทพมหานครก็จะมีแจ้งประชาสัมพันธ์ไว้นะคะแยกบางพลัดนะคะ ข้ามสะพานกรุงธนให้ตรงไปแยกสังฮีใช้ถนนราชวิถีค่ะ ถนนสุโขทัยขาเข้าให้เลี้ยวซ้ายแยกสวนรื่นฤดีใช้ถนนราชวิถี ถนนสามเสนขาเข้าจากแยกเกียรติกายมุ่งหน้าแยกสีย่านให้เลี้ยวซ้ายถนนนครชัยศรีค่ะ
ด้านนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายวรโชติสุคนขจรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ลงพื้นที่ติดตามเหตุการณ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกล่าวว่าเบื้องต้นทราบว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตส่วนโรงพยาบาลวชิรพยาบาลที่อยู่ติดกับจุดเกิดเหตุเลยได้รับข้อมูลจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลครับว่ามีการปิดให้บริการผู้ป่วยนอกสองวันเพื่อความปลอดภัยและทางกรุงเทพมหานครได้เตรียมโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลตากสินโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ซึ่งอยู่ในสังกัดกทมไว้รองรับผู้ป่วยฉุกเฉินและส่งต่อซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถเดินทางเข้าโรงพยาบาลได้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขเตรียมความพร้อมไว้สองส่วนคือเตรียมทีมแพทย์ฉุกเฉินพร้อมห้องฉุกเฉินเคลื่อนที่และเตรียมระบบส่งต่อและเตียงผู้ป่วยของโรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์อาทิโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลสงฆ์สถาบันประสาทวิทยาสถาบันเด็กแห่งชาติมหาราชินีสถาบันมะเร็งแห่งชาติสถาบันโรคผิวหนังซึ่งอยู่ในโซนพญาไทรวมแล้วกว่า สองร้อยหกสิบ เตียงเพื่อให้การสนับสนุนเช่นกันโดยพร้อมปฏิบัติการสนับสนุนทันทีเมื่อได้รับการร้องขอครับ